การรู้อริยสัจควรแลกเอาแม้ด้วยการถูกแทงด้วยหอกวันละสามร้อยครั้งหนึ่งร้อยปี ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีอายุร้อยปีพึงกล่าวกับบุรุษผู้มีชีวิตร้อยปีอย่างนี้ว่า เอาไหมล่ะท่านบุรุษผู้เจริญ เขาจักแทงท่านด้วยหอกร้อยเล่มตลอดเวลาเช้า ร้อยเล่มตลอดเวลาเที่ยง ร้อยเล่มตลอดเวลาเย็น ท่านบุรุษผู้เจริญ เมื่อเขาแทงท่านอยู่ด้วยหอกสามร้อยเล่มทุกวันทุกวันจนมีอายุร้อยปีมีชีวิตอยู่ร้อยปี โดยล่วงไปแห่งร้อยปีแล้วท่านจักรู้เฉพาะซึ่งอริยสัจทั้งสี่ที่ท่านยังไม่รู้เฉพาะแล้วดังนี้ ภิกขุทั้งหลายกุลบุตรผู้รู้ซึ่งประโยชน์ควรจะตกลง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุว่าสังสารวัฏนี้มีเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลไปตามอยู่รู้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นเบื้องต้นและที่สุดแห่งการประหารด้วยหอกด้วยดาบด้วยหลาวด้วยขวานก็จะไม่ปรากฏ นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็เป็นฉันนั้น เรากล่าวการรู้เฉพาะซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ว่าเป็นไปกับด้วยทุกข์กับด้วยโทมนัสก็หามิได้ แต่เรากล่าวการรู้เฉพาะซึ่งอริยสัจทั้งสี่ว่าเป็นไปกับด้วยสุขกับด้วยโสมนัสทีเดียว อริยสัจสี่อย่างไรเล่า สี่อย่างคืออริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้